สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาดูบรรยากาศคึกคักคึกคักได้ยินเสียงแว่วๆล่ำจบแล้วบ่ครับแม่ ล่ำจบแล้วบ่ครับแม่
ค่ะ
ผมยางมาได้ยินเสียงแว่วๆไม่จะขึ้น เอาอีก
เจ้าในละโตดีข่อยเห็นอยู่ในยูทูบเบอร์
เจ้าละตัวดี
เออ
ครับ เอาเอาจักก่อนลงช่องลูกเนี่ย
แน่อังที่ตัว
อ่าจะได้คนเลย
ข่อยมาที่สิดังแท้
เอาเอาให้มันดังโลดแม่ เอาเอาจักก่อนเนี่ยครับ
ว่าสิฟ้อนบัดนี้ยายลูกบ่ยาวแล้ว
อืม
บ่ยาวบ่ยาว ลามาบัดนี้มองดูแสงทองพ้นนี้ลาบนฟ้าเปิดปองขอบฟ้าเป็นสีทอง อารามใสหงแจ้งในยามเจ้าซอง
ไม่หยังกันนี่
ประกา ย
ยายไผ
สุริยะพวมเคลื่อนย้ายขึ้นมาซองแทนดวงจันทร์สุริยันพวมทอแสงสาดซองมา เวลา เศร้า นกเขาคู่หัวหน้าน้อยมันขันคู่เอินหาผู้บินมาจับตนดูมันขันคู่สนั่นกองหัวหน้ามองอีพอปาน พี่น้องเฮาหัวบ้านออกครัวแสวงกินผักตำนินกระพวมใส่เท้าเครือลงพื้น นางมายืนล่ำร้องบนเวทีออกเครื่องทรงจิตประสงค์ให้ทานหูประตูแย้มปองสิไป ตัวของฉันนี่ได้รับตำแหน่งลูกสาวกกที่นำมาสาธุให้ทานฟังได้เห็นแจ้งบทแสดงในเรื่องอย่าเคืองหูดูไว้ก่อนดำเนินเรื่องต่อก่อนสาวสีกาแม่น้องลูกสาวตนอีพอจาน
เสียงดีครับ
เป็นสาวแก่เด้อห่วมบ้านสาวหกพันไก่สมัยไว้ความสาวมันไก่แกงพวกหุ่นเดียวว่ายังขา เหลือแต่นั่งบ่มีสู้หันเสียวผัวสู้ยานไทยบ้านเพิ่นได้ซา หรือแม่นสินาซาตาวาสนายังบ่พอ ใส่แน่นนอง ละเพิ่น บ่มา ใส่แน่นนองเพิ่นบ่มา ดอกเด น้องแฟนเออเออเออ โอ้โอ้โอ้ยแฟนนางเออ
สุดยอดเลยนะครับ เสียงลูกคอ นี่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเต็มนะครับ อยู่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ อยู่หน้าปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับท่านผู้ชม
หัวยมยมเด้อ
คนแน่นมากนะครับ
วันนี้แม่เป็นบ้าแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาคุยกับคุณแม่ก่อนคันนี้ สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีเป็นทางการนะครับ
จ้าหวัดดีจ้า จ้า
คุณแม่ซื้อไว้จังใดเนาะครับ
ซื้ออีหลีซื้อแม่มาลีพ่อแม่นค่ะ
มะลิพรหมแมน
อ่าเพิ่นเอิ้นน้ำบ้านว่าแม่ใหญ่น้อย
แม่ใหญ่น้อยครับ แม่ใหญ่น้อยมาจากบ้านใดเนาะครับ
บ้านน้องบอนตำบลหัวตำบลน้องบอนอำเภอโกสุมค่ะ
อยู่โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เดี๋ยวจ้า
โกสุมโอ้เมืองหมอลำตัวเนี่ย
แมน
แถวแถวบ้านแพงแม่นบ่ครับ
แมนค่ะ
โอ้
ติดกัน
แม่แม่เคยเป็นหมอลำมาก่อนบ่ครับ
แมนค่ะ
โอ้เป็นหมอลำแนวใดครับ เป็นหมอลำก่อนหรือหมอลำเรื่องหมอลำ
บอหมอลำทำนองกาฬสินธุ์ ขอนแก่นสารคาม
อืม ครับ อยู่คณะใดครับแม่
ไปสู่คณะบ่ประจำ
อ๋อไปเรื่อยๆบ่ประจำ
แมนค่ะผู้ใดผู้ใดมาจ้างก็คือไป
อ๋อครับ ที่ผ่านมานี่ไปคณะใดแน่ครับแม่
มันก็หลายๆอยู่ก็แบบจังไดล่ะคือไป หมอลำที่ประจำอยู่ก็คือเขาเขาห่างแล้ว
อืมครับ
ไอ้สาวน้อยเพชรลำชี
อืมเคยได้ยินอยู่
อ่าอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านก็คืออ่าหมอลำคณะกองเมืองไทยอยู่บ้าน
ครับ
ที่อาจารย์เชษชัยเพิ่นอยู่แต่เพิ่นกับหมดแล้วเดี๋ยวนี้ก็แตกไผแตกมันคืออยู่ไผอยู่มัน
อืม ครับ ครับ แล้วแม่นี่มีลูกมีหลานเป็นเชื้อสายศิลปินต่อจากแม่บ่
บ่มีจักคนบ่แทนได้จักคน
<laughs> โอ้บ่แท้ได้จักคน
อันนี้ลูกสาว
โอ้นี่ลูกสาวบ่ครับเออ
อืม
บ่แทนแม่เลยลำบ่เป็นเลย
ลำบ่เป็นร้องบ่เป็น
โอ้ แม่นี่ลำมาตั้งแต่เป็นสาวเป็นพุ่นเลยบ่
ได้ลูกสองค่ะ
ได้ลูกสอง
อันที่แรกจะเป็นสาวแม่บ่ให้ไปเพราะหูบ่ดี
ครับ ครับ
แม่เลยบ่ให้ไปบัดนี้พ่อได้ผัวผัวว่าเสียงดีไปรถเท่าคอยเลี้ยงลูก
อืม อืม
ก็เลยได้ไปเลย
อืม ผัวสนับสนุนแม่นบ่
แม่นค่ะ ดีบ่ดี
<laughs>
พ่อพ่อแม่เขาได้ปีหนึ่งผัวก็อยากไปน้ำกับป้อยไปน้ำกัน
อืม โอ้ครับ แล้วบัดนี้แม่ว่างลงจากเวทีนานแล้วไปครับ
เอ่อประมาณห้าหกปีแล้วจ้ะ
โอ้ห้าหกปีก็บ่โดนอยู่
เพราะว่าพ่อใหญ่เสียแล้วก็คือเศร้าเลย
อืมครับ
แต่ว่ากับบุญบุญแจกเข้าบ้านเจ้าของก็เอาแล้ว
อืมแม่ใหญ่นี่แหละลำ
อืม กันเห็นหน้ามาเอาแล้วหมอลำมาแล้วนะ
ครับโอ้ครับ แล้วที่แม่ลำนี่ลำเป็นเรื่องแม่นบ่ครับโดยทั่วไป
แม่นค่ะ
รับบทเป็น
เป็นยายค่ะ
หยังแหน่ เป็นยาย <laughs> บ่ได้เป็นนางเอกบ่โอ้
เขาไม่เป็นนางเอกดอกผู้ให้ บ่ได้เป็นจักเทียอยากจะเป็นกันบ่ได้เป็นดอก้
<laughs> โอ ครับ
เพราะหุ่นบ่ดีหุ่นบ่งามคือเพิ่น
โอ้ ครับ เล่นเป็นหยังก่อครับ เล่นเป็นแม่
เล่นเขาจะเล่นเรื่อง
เป็นแม่พญาบ่
เรื่องที่แม่เล่นก็คือกำกระดำจังที่
โอ้ครับ
ไอ้การไปคณะอื่นก็เขาให้สวมบทใดก็ไปบทนั้นเพราะว่าเล่น้ได้ทุกอย่าง
โอ เล่นได้ทุกบทเลย
แม่นค่ะ
ได้เต้นได้หยังนำบ่ครับแม่
อากาฟ้อนธรรมดามันก็ฟ้อนน้อยๆแหมผู้เฒ่า
อ๋อ อ๋อครับ
มันบ่ได้เต้นดังๆคือหมอลำเพิ่นมัน
อืม เออครับ
อืมคันหมอลำเพิ่นเอาแล้วอืม
<chuckles> วงเพชรลงวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บ่เคยเข้าบ่บ่เคยไปลองบ่
ดีดขาบังๆแล้ว บ่บ่ซุมนี้บ่ได้เข้าเพราะมันเป็นหมอลำเพิ่น
อ๋อ มาเป็นหมอลำเพลินคนละแนว
จ้า มันเป็นหมอลำแม่ไปทำนองกาฬสินธุ์
อ๋อครับผม
สารคามขอนแก่นแบงที่แม่จ้ะ
ครับแล้วแบบลำกลอนสดๆแต่งเองได้บ่แม่ยังเห็นบรรยากาศเฮาที่ตำหนักปู่ใหญ่เป็นจังซี่อ๋อต้องเป็นกลอนที่เฮาต้องฝึก
บ่จ้าสมองบ่ให้ดอก แม่นต้องมีอาครูบาอาจารย์เขียนให้ก็โอเค
ต้องที่เขาเขียนบทให้ อ๋อครับ
ก็มีอาจารย์เพิ่นแต่งให้เฮาก็ข้อมือเดียวก็ได้
อ๋อครับนึกว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ลำเป็นกลอนได้เลยโอ้ครับ
อัน อันนั้นปรมาจารย์ อ่าซุปเปอร์แต่ซุมนั้นเขาเจ้าต้อง
เออ <chuckles> ครับ
หัวอัจฉริยะแล้ว
ครับ ก็เลยว่าอยาก
เขาเจ้าแต่ง
ให้เห็นแม่เห็นบรรยากาศแบบนี้อยากให้ลำออกมา
แมน
ฟังจั่งซี้น่ะแหมครับอืม
ซุมนั้นหัวสมองเขาเจ้ามันใส
ครับแล้วที่แม่มามื้อนี้นี่มาญ้อนว่าถูกรางวัลบ่ครับหรือว่าจั่งใด
บ่แม่นมาย้อนถือรางวัลมาอยากเห็นอาจารย์นอตตี้
โอ เพราะว่า
เห็นแต่ใน YouTube อยากเห็นหน้าเห็นตาส
โอ้เห็นแต่ใน YouTube
ดๆ อือเพราะว่าเห็นแล้วมันก็สิชื่นใจนะแต่แค่มาเหยียบคนนี่ก็รู้สึกว่าชื่นใจ
ครับ ครับ
เออซ้ำบ่นำอ่าผู้เฒ่าไอ้พวก เอฟ ซี มาหลายๆทีก็อันมาย่องย่องว่าเสียงดีภาษาเว้าเพิ่นย่องว่าเว้าเสียงดีซื่อๆก็ลำให้เพิ่นฟังแหมมั้นเป็นตรงตกใจย่องตัว
<chuckles> โอ ครับ ครับ
อ่ะเฮาเฮาเฮาเกิดมาเฮาให้ได้เพิ่นได้ก็ให้ไป
ครับ
เพิ่นอยากฟังก็ให้เพิ่นฟัง
เหมือน เราร้องให้ฟังก็ให้ความสุขกับทุกคนนี่เราก็ได้รับบุญแล้วครับแม่
แม่นเพิ่นลำบ่เป็นเฮาก็ลำคันลำเป็นก็ลำให้เพิ่นฟังจังซี่แหมลูก
ครับอืม
มันก็สำบายใจเฮาเด้ล่ะ
ครับผม
จ้ะ
เราได้เห็นอาจารย์นอตตี้มีชื่อเสียงทางโทรศัพท์เราก็อยาก่มาพ้อด้วยตัวเจ้าของ
แม น แม่นจ้ะ บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นหมอลำเยอะยิ่งเพิ่นบอกให้ลำก็บ่ลำมันบ่แม่นเพราะว่าเฮาเป็นเลือดศิลปินแล้ว
ครับ เอาลูก ครับ
บ่ต้องไปอายดอก
ครับผมอืม
เพราะว่ามันเป็นมูลมั่งมรดกอีสานผู้ใดลำได้ถือว่าเก่งน่ะ
ครับ ครับส่ำกับเราอั่นรักษามรดกของ
แม่น
พื้นบ้านอีสานเราไว้เนาะแม่เนาะครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าต่อไปนี่แฮ่งหายากเด้
แต่สมมติว่า สมมติว่าเฮาไปเฮาไปงานบุญบุญนั่นบุญนี่ทั้งน้ำบ้านเฮาจ้ะ
ครับ
เฮาไปท่านน้ำเพิ่นที่สาหาร้อยลำก่อนเดียวไปแล้วเป็นพันแล้ว
ครับอืมนี่ครับ
คันลำก่อนเดียวเฮากันเสียท่านเพิ่นแม่น
ได้แม่ แม่แม่มีตัวเลขมักบ่ครับเนี่ยมานี่
ในในใจเห็นบ่
ในใจครับฝากตัวเลขให้ครับ
โอ้ย
อัน เอฟซี
การจะ
แน่
อันอันเลขอันเลขก็เอาธรรมจารย์
อาจารย์น็อตอ่า
จ้า
เลขแปด
เพราะว่าคันที่ถามแม่ว่าแม่มีก่อนลำอีกบ่วางฉันใครอยู่คันที่ว่าแม่มีตัวเลขบ่
โอ้ <laughs> อาครับเอานำอาจารย์น็อตเลย
ไปเอาน้ำอาจารย์ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ามันปล่อยเลขบ่เป็น
แล้วมักตัวใดของอาจารย์งวดนี้แม่มักตัวใดแปดเนี่ยไหมในในสุดที่
ในใน ในซีโตนี่แม่นบ่
แมนครับ
อืม
อืม
แม่มักติ๊กติ๊กสองแม่มักแปดสอง
อ่ามักแปดสองครับอ่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะ
แล้วบัดนี้
แม่มักแปดสอง
ไอ้ ไอ้เจ้าเมื่อแปดไม่รับ
แปดไม่รับแล้วปิดแล้วอืม
ลอตเตอรี่
ครับ
นอนฟังบัดนี้
ลอตเตอรี่ เอานี่ครับ คุณแม่นะครับ หมอลำหมอลำเก่าเนาะครับ อดีตหมอลำ
ย้อนยุคเข้า
ครับ
เอิ้นว่าไง
ครับ หมอลำย้อนยุค อดีตหมอลำย้อนยุค มาลำให้กับ เอฟ ซี ลูกศิษย์ของอาจารย์นอตตี้ได้รับฟังกันนี่ครับอยู่นี่ ผมให้ดูนะครับ คนเยอะมากนะท่านผู้ชม ทั้งคนมาขอพรแล้วก็มาแก้บน
ขอพรขอให้
นี่ครับ
ลูกหลานสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อผู้เด้อ
ครับ เยอะมากครับนี่ครับ
คันลูกหลานสมความมุ่งมา่ปรารถนาทางที่ได้ร่ำเง่ากว่านี้จักหน่อยสิเอาให้
ครับ
จักชั่วโมงก็ดอก
ตอนรออาจารย์นอตตี้นี่ก็ลำได้เรื่อยๆเด้อแม่ครับ
มันหมด
ครับ
มันจะหมด
ครับมันจะเบิด
มันจะหมดปู่จะไม่ได้ฟังก่อนดีๆไง
โอ้ครับ แล้วก่อนดีๆนี่เจ้าออกมาตอนไหนให้ปูฟังมาเนี่ย
โอ้ยจะเอามาปูแล้วตอนที่มาไหวปูบาดรุ่นปูแล้ว
อ๋อบัตรรุ่นเนาะ
เออบาทรุ่น
บัตรรุ่นเอาไม้เด้อปูขั้นหากแม่ถือตรงๆนี่ได้ฟังก่อนดีๆเลยครับบัดนี้รอบหน้า
สุดยอดเลย
ครับสุดยอด
เต้นที่ก้อนในเบื้องอะ
ครับ เต็มชุดเลยแม่นบ่แม่ครับนี่ครับ
แม่นค่ะ มาพร้อมกันพ่อกัน
มาพร้อมกันร่วมกันอ่ะขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องก๊อกก๊อกนิวเด้อแม่เด้อ
เอ้ยพ่อใหญ่กอกๆนิ้วเนี่ย
ครับ เบิร์ดไว้ยังก๊อกก๊อกนิวครับ
คันคันคันเปิดภาพหน่อยกะก๊อกก๊อกมาแล้ว
ครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
จ้า เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ครับ สาธุครับแม่ครับ สาธุครับ นี่นะครับที่หน้าปู่อนันตนาคราชกับแม่ย่าอุสาวดีนะครับตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ